สวัสดีนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็คือมาปิดถ่าน ปิดหรือว่าถมนะครับ แต่เขตนี้เรียกว่าปิดนะครับ บางที่อาจจะเรียกว่าถม ถมถ่าน เตาถ่านเนี่ยคือเตาตั้ง คือถ่านตอนนี้เราได้กองไว้นานแล้วนะครับ พอดีเมื่อวันสองวันนะครับ ฝนตกติดต่อกันนะครับ ก็เลยปิดได้ ทำนั้นเราก็จะตั้งไว้ไปเรื่อยๆ นะครับ สังเกตนะครับ ดินมันพอปิดได้นะครับ ไม่ถึงกับว่าจะแข็งเกินไป ดินก็อาจจะไม่ค่อยเป็นก้อนนะครับ แต่มันก็พอประคับประคองนะครับ พอปิดได้อยู่ อันนี้คือหลังจากที่เราปิดได้วันหนึ่งแล้วนะครับ คือปิดตั้งแต่เมื่อวานนะครับ ปิดเมื่อวาน พอเมื่อเช้านะครับ เมื่อเช้าก็มาจุดนะครับ คือปิดวันหนึ่งก่อน พอตอนเช้ามาเราก็มาจุดนะครับ วันนี้มันก็ถือว่าเผาไหม้ได้เยอะนะครับนี่ ก็เตาไม่ใหญ่นะครับ เตาเล็กๆ ประมาณสัก 10 ถุงปุ๋ยประมาณนี้ครับ ไม่เยอะ นะครับ เลยถือโอกาสมารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ เพราะว่าพี่น้องบางคนก็อาจจะไม่เคยรู้ไม่เคยเห็นนะครับ การทำถ่านว่าเขาทำกันแบบไหนอะไรแบบไหน ว่าสมัยเก่าสมัยก่อนนะครับ ที่ช่วงที่ผมเคยเป็นเด็กนะครับ ผมก็เคยทำถ่านนะครับ งานชิ้นนี้ก็ถือว่าเป็นอีกฝีมือนะครับ ฝีมืออีกด้านหนึ่งแต่ที่เคยสร้างเคยทำมา แต่ก่อนก็ทำไม่เป็นนะครับ ของทุกสิ่งทุกอย่าง ถ้าเราไม่หยิบไม่จับไม่ฝึกด้วยตัวเอง มันก็ไม่สามารถทำได้ เพราะว่าการทำถ่านมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆ นะครับ หากเราทำไม่เป็น ตั้งไม่เป็น หรือว่าก่อไฟไม่เป็นนะครับ มันก็จะยาก ก็จะลำบาก เพราะสมัยก่อนที่ทำนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นไม้สดนะครับ ไม้ที่ตัดมาใหม่ๆ นะครับ ตัดมาเสร็จก็มาตั้ง ตั้งเสร็จก็ถมนะครับ ถมเสร็จก็ไฟจุดได้เลยนะครับ แต่ทุกวันนี้กว่าจะมาเป็นเตาถ่านได้ต้องใช้เวลานะครับ เป็นเดือนสองเดือนนู่นเด้ครับ ไม่ใช่ว่าเรื่องง่ายๆ เพราะว่าไม้มันหายากนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อน สมัยก่อนมีป่า มีอะไรล่ะ หลายสิ่งหลายอย่าง เราสามารถไปเก็บเกี่ยวผลประโยชน์นะครับ จากผืนป่า เพื่อนำมาเผาถ่าน อันนี้ก็ทำไว้ใช้เจ้าของนะครับ ไม่ได้ทำเป็นธุรกิจหรือว่าทำจำหน่ายจ่ายแจก หรือว่าขายส่งขายอะไรแต่อย่างไหนนะครับ ก็คือถ่านก็ถือว่าเป็นอีกปัจจัยหลักอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เราจะต้องเก็บไว้นะครับ ไว้ใช้ในการหุงต้ม หุงหาอาหาร การที่เราจะใช้แต่เตาแก๊สนะครับ เพราะว่าแก๊สมันก็เปลืองครับ ถังหนึ่งทุกวันนี้ก็หลายร้อยเหมือนกันนะครับ ไปเปลี่ยนแก๊สถังหนึ่งหลายร้อยบาทนะครับ ไม่เหมือนสมัยก่อนครับ สมัยก่อนแก๊สถังหนึ่งอยู่ที่ประมาณ 200 กว่าบาทนะครับ แต่ทุกวันนี้ 500 แล้วนะครับ ไม่ใช่ธรรมดา การที่เรามีถ่านช่วยนะครับ ในเรื่องการหุงต้มหรือว่าการปิ้งการย่างนะครับ หลายสิ่งหลายอย่างนะครับ เราสามารถนำถ่านเอาไปใช้ประโยชน์ในส่วนนี้ได้นะครับ นี่ผมถ่ายรีวิวรอบๆ ให้ดูนะครับ พี่น้องอาจจะดูว่าเขาเจาะรูแบบไหน เจาะรูหมายถึงเจาะให้ควันมันออกนะครับ ควันก็ไม่จำเป็นจะต้องออกเยอะนะครับ โดยเฉพาะกลางคืนนะครับ กลางคืนเราจะให้ควันออกเนี่ยน้อยที่สุดนะครับ แต่กลางวันก็อาจจะปล่อยควันเต็มที่ เต็มที่ก็ไม่ใช่ครับ ปล่อยจนไหนหนึ่งนะครับ ถ้าไม่นั้นถ่านมันจะเสีย คือปล่อยควันต้องปล่อยได้พอประมาณ แล้วบริเวณรูนะครับ บริเวณรูไหนที่ควันมันออกสีน้ำเงินนะครับ อันนี้ออกสีขาวนะครับ ตอนนี้ควันออกสีขาว แต่ถ้าควันออกสีน้ำเงินเราก็ปิดนะครับ ปิดตัวนั้น เพราะว่าบริเวณจุดนั้นถือว่าไฟมันไหม้ไม้หมดแล้วนะครับ ไม้มันถูกไฟไหม้หมดแล้วนะครับ เราก็ปิดท่อปิดรูตัวนั้นนะครับ ส่วนอันไหนที่ยังออกเป็นสีขาวๆ แบบนี้นะครับ เราก็จะปล่อยมันออกไปก่อนนะครับ นี่ลักษณะนี้นะครับนี่ อันนี้คือควันสีขาวนะครับ สีขาว คือไม่ต้องปล่อยเยอะนะครับ ปล่อยพอประมาณ การทำถ่านอาจจะมีหลายอย่างเนาะ บางคนอาจจะใช้แบบถังนะครับ ถัง 200 ลิตรนะครับ เป็นถังเหล็กนะครับ 200 ลิตรนะครับ นำมาแปรรูป เพื่อเอาไว้ทำถ่าน แบบนั้นก็ทำได้นะครับ มันทำได้หลายรูปแบบนะครับ ไม่ใช่ว่าทำได้แค่อย่างเดียว กรณีที่ทำด้วยถังนะครับ เราก็ต้องตัดไม้นะครับ ตัดไม้ให้มันสามารถใส่ในถังได้นะครับ ไม่ใช่ว่าไม้ยาวก็ใส่ได้นะครับ เราต้องหาตัดไม้ถ้าได้มันได้พอประมาณ ที่สามารถใส่ลงไปในถังได้ อยู่ติดถนนนะครับ ตรงหน้าบ้านตรงนี้ก็อาจจะมีรถมีอะไรวิ่งผ่านไปมา นะครับ มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถพ่วงครับ ที่สังเกตดูนะครับ จะมีแต่รถพ่วง เพราะว่ายุคนี้เขาก็ ฤดูนี้นะครับ ไม่ใช่ยุคนี้ ฤดูนี้เขาก็มีการตัดอ้อยบ้างนะครับ ถอนมันสำปะหลังบ้างนะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งนะครับ ทำให้พี่น้องที่เสร็จจากการทำนาทำไร่ ได้มีงานทำ ได้มีอาชีพเสริม ที่เห็นนี่คือฟางนะครับ นี่ฟาง ฟางเราเก็บไว้ในการปิดถ่านอยู่นะครับ นะครับ คือก่อนที่เราจะปิดเราเอาฟางมาใส่ก่อนนะครับ เอาฟางมาใส่ที่เตาถ่าน ใส่เพื่อป้องกันดินมันไหลลงไปนะครับ มีฟางเรามันก็ดี ฟางนี่ก็ถือว่าดีนะครับ ได้ประโยชน์หลายอย่าง เราสามารถเก็บไว้ทำไอ้นั่นได้ครับ ทำเพาะเห็ด เห็ดฟางนะครับ เห็ดฟาง สูตรทำเห็ดฟางก็ง่ายๆ ครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะทำให้ดูนะครับ ไม่ต้องไปหาซื้อเชื้อซื้ออะไรมากมายนะครับ เพียงแต่หาปูนขาวมาไว้สัก 2-3 กิโลนะครับ ก็สามารถทำเห็ดฟางได้ ได้กินเห็ดตลอดปีนะครับ วันนี้ก็มารีวิวให้ดูให้ชมกันนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่มีเนื้อหาสาระอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็อยู่บ้านนะครับ ไม่ได้ออกไปไหนนะครับ ก็คือการจุดถ่านต้องอยู่เฝ้านะครับ ถ้าเราไม่อยู่เฝ้า มันจะทะลุเสียหายหมดนะครับ เราต้องอยู่เฝ้าก่อนนะครับ อยู่เฝ้าก่อนสักวันหนึ่ง วันพรุ่งนี้ก็สามารถปล่อยทิ้งได้นะครับ ก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณสวัสดีนะครับ